สาวๆที่อยากขาวสามารถใช้ครีมล้างหน้าไวท์เทนนิ่งนี้ได้นะคะ โฟมหนาและละเอียดอ่อนอ่อนโยนและไม่ระคายเคือง เหมาะกับทุกสภาพผิวรวมถึงผิวแพ้ง่าย มีนิโคตินาไมด์ทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ในเวลาเดียวกันทำให้จุดขาวและเจือจางลงเพื่อให้คุณมีผิวที่สดใสและโปร่งแสง ใช้แล้วจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มเนียนของผิว ให้คุณสวยมั่นใจได้ทุกวัน ส่วนผสมทางโภชนาการเกรดทางการแพทย์ฟอกสีฟันหลังจากซักครั้งเดียว สามารถใช้ได้ทั่วร่างกาย น้ำยาทำความสะอาดไวท์เทนนิ่ง ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใส คนผิวคล้ำก็รอด โฟมล้างหน้านี้ทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้น สีผิวสม่ำเสมอ จุดด่างดำหายไป ไอเทมยอดฮิต เอฟเฟกต์ความกระจ่างใสที่สมบูรณ์แบบ ให้ผิวกระจ่างใสและยืดหยุ่น กำจัดกระ ดูแลผิว สามารถใช้ได้ทั่วร่างกาย ขจัดความมันส่วนเกินและสิ่งสกปรกออกจากใบหน้า